ห้าง
สวัสดีจ้า วันนี้มาทำอะไร
นี้มาถ่ายหนังครับ
เรื่องอะไร
Piece of Memory ครับ
ทำทำไม
ทำส่งอาจารย์ครับ
อันนี้คลิปอะไร
คลิปรายการครับ
รายการอะไร
อีเพิ้งพาเที่ยวครับ
และนี่คือใคร
นี่คือพระเอกครับ
พระเอกอะไร
และนี่คือนางเอกครับ
ไอ้สัตว์โทรศัพท์ไม่ใช่
นางเอกพระเอกครับ
นี่ตีเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ประมาณ 2:30ถึงยังวะ
ประมาณ
วันนี้เพิงไม่มากินไก่อยู่
ครับ
เราก็เลยมาสวิงเอ้ยไม่ใช่เรามาถ่ายหนังยังไม่เสร็จเลย
มีใครมาบ้างครับเนี่ยวันนี้
มีนู่น มีแบงค์มีนนท์มีพอสมีตากล้องตะเบด
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรดูคลิปโป๊ะ
โอ้ครับ
โอ้ทักทายกล้องโอ้ยหัวนมดำปิดเลยอ่ะ ใครวะ
พอดดูใครอ่ะเอ้ย
ดูบอกแก้ผ้าอยู่
เอ้ย
ใครบอกวะ นี่อย่างมึงอ่ะ
วันนี้จะอยู่อีกนานไหมครับเนี่ย
อยู่ว่าเช้าอ่ะ นะ
ครับ
ก็ทำเสร็จก็ดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ลบไป
จะฝากอะไรถึงอีจิ๋วไหมครับ
ฝากอะไรถึงจิ๋ว รีบอัดรีบทำ ช่วยกูทำมั่งเหนื่อยแขนช้ำหมดแล้วเนี่ย หวัดดีไปแล้ววันนี้แค่นี้แหละบ๊ายบาย
นี่คือ สิ่งที่คนชอบทำกัน
อะไรวะ
ไม่
ไม่
ทำไมทำไมเหรอทำไมยะทำไมยะ